จะไม่มองและออกเท้าอันนั้นแล้วใครจะไม่จ้องหัวใจของพี่พี่ยังไม่คุ้มจ้องไม่อยากให้น้องมาเป็นผู้ใจ หน้าปากแดงคิ้วคมมาหน้าชมมาทุกนาทีและน้องยังใจพี่เธอรู้บ้างไหมอยากถามสักทีว่าเธอคิดอย่างไรเป็นไปได้ไหมมารักกัน ว่ายิงยาวยิงร้อยยาวเด็กยาวนานมันร้อยมาแจมแล้วก็เจอหัวใจกับฉันน้องยาวให้รักพี่ก็จะยาวให้น้องรักพี่มันกันว่ายิงยาวยิงร้อยยาวเด็กยาวนานมันร้อยมาแจมแล้วก็เจอเด็กและทุกวันให้ยาวดวงใจเราให้เราให้มันรักเอิญรักเอิญรักเอิญ พี่บ่าวโอ้ลอยละถ้าลอยจะได้แฟนนะลูกก็ผ่านแม่ทุกไปไม่มีเชิญแอบคิดก็เอาได้ยินนะมาน้องเอ้ยพี่ว่าหมดเส้นหัวใจแล้วน้อง
โอ้ยโยกันนี่โยหนักน้อยโยกันน้อยก็แจม
แล้วก็ใจหัวใจกับฉันน้องเยาให้พี่รักพี่ก็จะเยาให้น้องรักพี่ไม่ได้ วันนี้เยายิงร้อยเยาเด็กกันเยานานมันร้อยมาแจมแล้วก็เจอเด็กและทุกวันให้เยาดวงใจสองเราให้กลางให้มันเป็นรักรักรัก ลงมาโยกันเลยลักกันนี่ยาวเฮ้ยพี่บางเราก็ดูเอโลโอโอ มาเรามาโยกันเลยลักกันนี่ยาวพี่บางเราก็ดูเอโลโอโอ
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม จัดกันไปทั้งหมด6รอบแล้วกันนะในช่วงนี้
สวัสดีค่ะ
เพลงนะขอบคุณนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นทีมงานทางด้านของคณะกรรมการจากทางวัดด้วยนะที่ขึ้นมาร่วมสนุกสนานด้วยกันนะครับผม
สวัสดีนะคะ
เดี๋ยวไปกันต่อในรอบนี้เลยแล้วกันครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเกรงใจพี่ผิวด้วยนะครับวันนี้กูได้ข่าวว่าเขาชาร์จแบตมาเต็มเปี่ยมเลย
กี่ทุ่มแล้ว
ประมาณสัก
4 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่เลยแบบเริ่มเสื่อมแล้ว4 ทุ่ม
สวัสดีนะคะ
ไม่เสื่อมไววะ
กูเก็บไว้ตอน5 ทุ่มครึ่ง
อ๋อฮะ
เก็บแรงไว้เต้นตอน5 ทุ่มครึ่ง
อ๋อ 5 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่มครึ่ง
ใช่เป็นรอบยาวๆนะคะรอบยาวๆ
นะครับผม เดี๋ยวถ้าคณะกรรมการตรงขายบัตรตรงนี้นะครับผมนะถ้ามี อะไรเปลี่ยนแปลงนะครับมาบอกผมได้เลยนะครับผมนะก็ยินดีที่จะประกาศให้แล้วกันนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมบัตรเหมาตรง
น้ำตาล ปลาของเรา
หน้าเวทีตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมนะราคาใบละ100 บาท
เขาให้นางรำนั่ง
นะครับผมนะก็ เรียนเชิญนะครับผมนะสำหรับท่านไหนที่ไม่เคยซื้อบัตรเหมากันเลยนะครับผมนะ4
ใช่นางรำเหรอ ใช่นางรำเหรอ
คืนแล้วไม่เคยซื้อเลย
สวัสดีค่ะ
นะครับผมลองซื้อดูนะจิตใจของท่านอาจจะดีขึ้นก็ได้ครับผม